คืออย่างนี้เป้าเราคือเราอยากจะให้แรงงานที่ใช้แรงงานขั้นต่ำอยู่เนี่ยมีรายได้ใช่ไหม
ครับ
ปกติแล้วค่าแรงมันจะขึ้นได้มันมีสามฝ่ายเขาเรียกไตรภาคีฝ่ายนายจ้างฝ่ายลูกจ้างฝ่ายรัฐ
ครับ
สามคนนี้ต้อง say yes หมดเงินมันถึงขึ้นกระโดดได้แต่ถ้าดูเรื่องอัตราเงินเฟ้อดูเรื่องต่างๆแล้วเนี่ยนะขึ้นได้เต็มที่เนี่ยไม่ถึงยี่สิบบาทแต่ถ้าจะขึ้นแบบกระชากก็แปลว่ามีนัยยะสำคัญขณะนี้สหรัฐกับจีนเนี่ยมันมีปัญหากันอยู่นะบริษัทหลายบริษัทถอนตัวออกจากจีนไปไหนรู้ไหมไม่มาไทยก็ไปเวียดนาม
ครับ
ในขณะที่เรากำลังมีค่าแรงขั้นต่ำของเราอยู่ที่สามร้อยห้าสิบสี่บาทเวียดนามมีค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่สองร้อยสี่สิบบาทสมมุติเราอยู่จะกระโดดพรวดไปที่สี่ร้อยในขณะที่เวียดนามยังสองร้อยสี่สิบเนี่ย นักลงทุนเวลาเขาวิเคราะห์เขาบอกเฮ้ยมาไทยแพงค่าแรงแพงว่ะเขามาไหมเขาก็ไม่มาแต่เราอยากจะให้คนไทยของเราอ่ะ
ครับ
ได้รับการมีเงินเพิ่มมากขึ้น ผมแนะอย่างนี้ครับ มันมีอันนึงเขาเรียกว่า negative income tax แทนที่คุณจ่ายภาษีคุณต้องยื่นแบบฟอร์มภาษีใช่ไหม
อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดคุณยื่นแบบฟอร์มภาษีแล้วปรากฏรายได้คุณไม่ถึงอ่ะ แล้วต่ำกว่าเส้นความยากจนอ่ะสมมุติเราขีดเส้นความยากจนไว้แสนสองต่อปี พอคุณยื่นแบบฟอร์มเสียภาษีไปเนี่ยคุณคุณไม่ถึงแสนสองอ่ะ รัฐก็เติมให้ครับเขาถึงเรียก negative income tax คือภาษีรายได้แบบ negative สวนกลับซึ่งถามว่ารัฐเนี่ยถ้ารัฐอยากจะจ่ายเงินลงไปเลย แล้วก็จ่ายเงินลงไปผ่านโครงการ negative income tax สิ แล้วคุณก็เอาเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยให้มันขึ้นตามอัตราเงินเฟ้อปกติใช่ไหมถ้าคุณ
คือไต่ค่อยๆไต่ไป
ก็ไต่ไปเพราะมัน make sense อยู่แล้วจะขึ้นตามอัตราดอกเบี้ยปกติเวลาคุณมา pairing เทียบกันกับเวียดนาม มันก็เห็นว่าโอเคมันปกติเว้ยแต่รัฐไม่ได้ลงมา force ว่าต้องขึ้นกระชากขึ้นสี่ร้อยขึ้นห้าร้อยขึ้นหกร้อยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้ารัฐทำแบบนั้นเนี่ย ก็แปลว่ารัฐต้องควักกระเป๋าตัวเองใส่เข้าไปเพื่อให้ มันเลยจากเส้นความยากจน
ครับ
แล้วก็ไปโฟกัสที่เทคโนโลยีบอกว่าคนคนนี้กินแรงงานขั้นต่ำจริงไหม แบบนี้มันยิงเป้าทีเดียวเลยไง
แล้วก็มันจะไม่ผลักภาระผู้ประกอบการด้วย
แล้วมันไม่เป็นการผลักภาระให้ผู้ประกอบการด้วย
ยังไงครับอาจารย์ขยายความเพิ่มเติมครับ
เพราะว่าผู้ประกอบการจ่ายเท่าเดิม แต่ว่ารัฐไปเติมส่วนที่คนขาดให้ได้
ใช่
อืม
นะครับ แต่ว่าที่สำคัญคือรัฐต้องมีปัญญาหาเงินมามากพอ
แล้วมันเป็นเบี้ยขยันนะอ้าวผมตั้งชื่อโครงการให้ก็ได้เบี้ยขยัน
อ๋อ
ทำไมมันเป็นเบี้ยขยันรู้ไหมเพราะถ้าคุณไม่ได้ทำไม่คุณไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำงานอ่ะ คุณก็ไม่ได้นี่นะสมมติว่าคุณแบบอยู่บ้านเฉยๆคุณไม่ได้ทำงานได้รับค่าแรงขั้นต่ำคุณก็ไม่ได้แต่ถ้าคุณได้รับค่าแรงขั้นต่ำสิ คุณก็เอาแบบฟอร์มเสียภาษีคุณเนี่ยไปบอกคุณได้แต่ค่าแรงขั้นต่ำแล้วคุณอยากรัฐอยากบวกกี่บาทก็ไปบวกเลย ยื่นแบบฟอร์มภาษีแต่ได้เงินกลับ แล้วมันจะช่วยอะไรรู้ป่ะ ไปทำบัญชีผีบัญชีม้าไม่ได้
อืม
สมมุติว่าเราจะไปตั้งเบิกเซ็นอย่างเงี้ย
ครับ
ไอ้อันนี้สรรพากรอยากทำมานานแล้วนะคือหมายความว่าให้ทุกคนอยู่ในระบบฐานภาษีสมมุติวันนี้เราจะไปบอกว่าเอ้ยเรามีค่าใช้จ่ายบริษัท เขาก็ไปขอบัตรประชาชน
ครับ
เป็นเหมือนบัญชีม้าแล้วบอกว่าเงินมันออก เขาถึงอยากให้ทุกคนเข้าฐานภาษีมันเช็คได้ต่อไปนี้นะถ้าเกิดว่าคุณกินค่าแรงขั้นต่ำอยู่ แล้วแล้วคุณอยากจะเพิ่มรัฐเป็น negative income tax ที่ผมบอกยื่นแบบภาษีได้เงินคือได้เงินกลับมาเนี่ย ผมว่าคนเข้าฐานภาษีเต็มเลยอาจารย์
ใช่